สวัสดีครับ ใครใครก็เข้าครัว วันนี้นะมีเมนูเหมาะกับปาร์ตี้แบบสวนหลังบ้านอะไรประมาณเนี่ยครับ ก็เป็นเมนูที่มีชื่อว่า Onion Bomb นะครับ ก็จะเป็น หัวหอม มีไส้อยู่ข้างในเป็นหมู แล้วก็พันด้วยเบคอนด้านนอกนะครับ อยากรู้เป็นไงเดี๋ยวตามไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ ครับ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนแรกของเมนู Onion Bomb นะครับ เราจะหมักไส้กันนะครับ เอาหมูลงไปในชามผสมเลย ตามด้วยเกลือครับ พริกไทย หัวหอมสับละเอียดครับ ซอสบาร์บีคิวครับ แล้วก็ขยำให้เข้ากันเลยนะครับ ครับ หมูของเราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักไว้ประมาณ 20 นาที เดี๋ยวเราไปแกะหอมกันครับ ครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการ ปอกหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหั่นเลย หั่นหัวหั่นท้ายนะครับ แล้วก็หั่นลงไปตรงกลางนะครับ แล้วก็ค่อยๆแกะออกมาครับ มันจะแกะยากนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆ เดี๋ยวมันแตก ครับ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะขอตัวไปแกะต่อกันครับ แล้วเดี๋ยวเราไปยัดไส้กันครับ หัวหอมเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามายัดไส้กันนะครับ ยัดให้มันเต็มประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ปิดไว้ แล้วเราก็เอาเบคอนออกมาครับ พัน ประมาณ2เส้น แล้วก็พันเลย เราก็จะใช้ ไม้จิ้มฟันนะครับ กัดมันไว้เพื่อไม่ให้มันหลุด ปักลงไปเลย ให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลย อาจจะ ปักหลายๆอันหน่อยนะครับกันมันหลุด เดี๋ยวเราก็จะมาพันอีกด้านหนึ่งนะครับ ใช้2อันเหมือนเดิม เอานี้ออกก่อนปึ๊บ แล้วก็พันเลย แล้วก็ปัก มันลงไป นะครับ การมันหลุด อาจจะปักหลายๆด้านก็นะครับ เผื่อ มันจะหลุด เดี๋ยวน่าจะทำให้ดูอีกลูกหนึ่งนะครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนะขอตัวไปทำต่อก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าเตาอบที่ประมาณ180 องศาครับประมาณ15 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนู Onion Bomb ของเราหลังจากเข้าเตาอบมาประมาณ15 นาทีครับที่ไฟ180 องศานะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผม ครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำนะครับสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้น่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ